ตอนนี้คุกกลางบึงจระเข้ของทรัมป์นะคะ สร้างเสร็จแล้วใช้เวลาเพียงแค่ 8 วัน นี่คือศูนย์กักตัวผู้อพยพแห่งใหม่นะคะ ฉายาว่า Alligator Alcatraz ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับคุก Alcatraz ที่ซานฟรานซิสโกนะคะ แต่ว่าที่นี่โหดกว่าค่ะ เพราะว่ารายล้อมไปด้วยจระเข้และก็งูอยู่ในรัฐฟลอริดา ตั้งอยู่ในสนามบินร้างเก่าอยู่ห่างจากไมอามี่ประมาณ 60 กิโลเมตรค่ะ ศูนย์นี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับผู้อพยพผิดกฎหมายที่ถูกไอซ์หรือว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับได้ แล้วก็เตรียมเนรเทศกลับนะคะ โดยรองรับได้ถึง 5,000 คน หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์นะคะออกคำสั่งก็ใช้เวลาสร้างแบบเร่งด่วนภายในแค่ 8 วันนะคะ ซึ่งใช้งบมหาศาลมากๆเลยนะคะ 450 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ซึ่งเงินที่ใช้ส่วนใหญ่ก็มาจากฟีมานะคะ ซึ่งปกติจะเป็นหน่วยงานที่เอาไว้รองรับมือภัยพิบัติฉุกเฉินนะคะ หลังจากที่สร้างเสร็จนะคะทรัมป์ก็ไปเยี่ยมสถานที่นี้นะคะ แล้วก็ออกมาพูดนะคะว่าถ้าเกิดใครที่คิดจะหนีเนี่ยก็ต้องฝึกวิธีหนีจระเข้ด้วย ฝั่งที่สนับสนุนนะคะก็มองว่าทรัมป์ทำเด็ดขาดนะคะ แล้วก็มีการทำเสื้อที่ระลึกออกมาวางขายด้วยตอนนี้ ฝั่งที่คัดค้านแล้วก็นักสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาออกมาต่อต้านว่าการสร้างคุกจระเข้เนี่ยดูโหดร้ายเป็นการกลั่นแกล้งทำให้ผู้อพยพหวาดกลัว แล้วก็ดูไร้มนุษยธรรม ในเมืองลอสแอนเจลิสก็ยังเห็นกลุ่มเจ้าหน้าที่ไอซ์นะคะ ยังไล่จับผู้อพยพที่อยู่อย่างผิดกฎหมายอยู่ค่ะ แล้วทุกคนคิดว่าศูนย์นี้จำเป็นไหมหรือว่ามันเกินไป คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ